สบายดีปีใหม่เอ้ย มาจากเดียทีวีม่วนบ่ปีใหม่ปีนี้ซื้อว่าจะไดเนาะ
ม่วนม่วน ชื่อฟอง
ตองไปได้บุญบ้านเฮาปีนี้ม่วนบ่
โดย ม่วนคือคืนดี
มีหยังมีหยังประทับใจเอาเว้าไปแล้วก็แห่ขบวนไปนำ
อ้าวมี นางสงกรานต์
อ่าฮะ
แล้วก็ได้ตักบาตรหยาดน้ำโอ้
ก็
everything
เอาไว้เนาะอ่ะอยากจะสบายดีท่านผู้ชมทางกูเดียกำลังชมรายการเฮาอยู่ พี่น้องทั่วโลกเลย มีอย่างจากอยากจะชวนเพิ่นมา Ohio บ่
สบายดีปีใหม่คัน ถ้าว่ามีโอกาสเทื่อหน้าก็ให้มา มาเที่ยว Ohio
สั่งได้จากปีแล้ว
กำลังสร้างอ่าก็ได้ ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเนาะ
เลย
น้องแหม่มก็ดีใจที่
นี่ค่ะ
มีมีบุญได้ได้มาร่วมงานเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อคืนนี่ก็เมื่อคืนได้มาบ่
นะคะ มาเมื่อคืนนี่ก็มาโอ้ร้องเพลงม่วน
ม่วนบ่ ม่วนบ่
<laughs> ม่วน
อ่ะ
ม่วน
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกหลาย ๆ บอนเนาะอ่ะขอบใจหลายเด้อเนาะเจ้า
โอเคขอบใจโอเคโอเค